ตายเขาบอกเล่า หา หามา
สวัสดีจ้า มื้อนี้อ้อมช้อยบ้านนาพามา ปั่นนาได้พี่น้องมื้อวานนี้หว่านข้าวเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ มื้อนี้ รถไถเพิ่นมาปั่นให้แล้วฟ้าก็มืดมาพุ่นน่ะ แม่นหยัง สิเว้าหยังสิเว้าพื้นรถไถติ <laughs> พุ่นน่ะ นกกระจอบเด้พุ่นน่ะ
เพื่อนเจ้าของนี่ละ
เว้าพื้นว่าหยังพุ่นน่ะ
เฮ็ดงานนี่มัน
นกก็บินมา
แก้วตา
เขาบอกให้มาอยู่บ้านกุลัง มาเฮ็ดเอาเลยมันจังเฮ็ดอีหลี
เดี๋ยว
พุ่นน่ะนกมาจอบ <laughs> นกมาจอบกินข้าวกินแมลง ฟ้าก็มืดมาเด้ เพิ่นสิปั่น นาทันบ่น้อข่อยก็ลุ้นบ่ข่อยพุ่นน่ะพี่น้องนก มันหูดีคือหยังนี่เด้ ก็คือเล่น เฮียหน่อยล่ะมันก็บ่มีหลายอันหลายแนวเนาะบ่พร้อมจักแนวเนาะ
เออลงมาเนี่ย
อันนี้เป็นคูห้วยจ้ะ อัน พวกหญ้าพวกอีหยังนี่ ก็บ่ถางบ่หยังดอกพี่น้องกะว่า ให้หญ้าอีหยังก็อันนี้ที่เพิ่นนั่น เพื่อบ่ให้น้ำเซาะเนาะจ้ะคูห้วยทางนั้น ไปเบิ่งมาว่าหันน้ำเซาะออกไปไกลเคิงพี่น้องเอ้ยบ่ได้มันสิขาดบ่ห้วยสิขาดบ่ ก็ปานนั้นก็อัน เขาเจ้าก็เที่ยวกันอยู่ นาอ้อมช้อยเป็นนาร่องสุดท้ายเด้จากอัน หม้องหันที่เป็นนั่น เพิ่นเอิ้นอีหยังก็ฝายน้ำล้นน่ะเนาะ พวกที่เขาเจ้ามาหาปลามา ใส่ด่างมาตึกแหมาใส่เบ็ดจังซี้ เขาเจ้าขี่มอไซค์เข้ามาอยู่ เดี๋ยวว่างๆมาเที่ยวรุ่นก็สิอาจสิมาตัดแล้วก็สิมาถาง งายูคาออกจักหน่อยอยู่ดอกพี่น้อง มันคุ้มทางเนาะจ้ะเนาะเนี่ย มาหลีหมู่หน่อยๆแม่พี่น้อง มันจังสิบ่แย่งอาหารกันเนาะอันนี้ก็แม่นน้องชายเขาปลูกไปละปีกายนี่ปีกายปีก่อนนี่ขาย เขาขายใหม่ไปอยู่ ปีนี้ก็เลยบ่มีท่านนี่มีคนมาตัดมาหลีงาหน่อยออกเนาะแหนงน้อยๆออกจ้ะ อ้อมช้อยก็เพิ่งได้มานาคือกัน คันบ่ได้เฮ็ดนาก็บ่ได้มาเด้ แต่นาข้างๆผู้ที่เพิ่นนั่นจงปองทาง ให้เฮาเข้ามานาเขาเจ้าก็ปั่นพร้อมกัน รถไถเขาเจ้าปั่น เขาเจ้าไปแล้วแล้วแล้ว ลาวจงทางให้เนาะ จงทางให้อ้อมช้อยเข้ามานานะ เพราะว่ามันบ่มีทางเข้ามา ต้องผ่านนาเพิ่น มีทางตั้งแต่มอเตอร์ไซค์กับทางย่างมาซื่อๆ รถไถมาบ่ได้เนาะ ลาวจงป่องให้ ก็เคิ่งงานพุ้นละ บัดนี้ลาว มื้อเช้าลาวเลยมาหว่าน บัดนี้รถปั่นก็มาปั่น รถปั่นคนละคัน รถไอ้ปั่นของเจ้าของอัน รุ่นเก่าเด้พี่น้อง <laughs> แล้วก็คอยเฮ็ดมอๆ ไป แต่ว่ารถปั่นของเพิ่นนั่น วัยรุ่นดอก จวดคราวเดียวนั่นดอก รถเพิ่นก็ใหม่ๆ เนาะ เพิ่นเฮ็ดคราวเดียวจะจวดพุ้นน่ะ นกกระยางขาว อยู่อันต้นไม้แห้ง สิแม่นมาหากินอัน พวกขี้ไก่เดือน พวกแมลงจะได้บุพี่น้อง อ้อมช้อยบ่เคยเห็นนกกระยางขาวอยู่ทางนี้จักเทื่อ ปกติสิเห็นอยู่ทางนาทาม ทางบ้านพ่อใหญ่หนงพุ้นละ พุ้นพ่อใหญ่หนงลาวตัดหญ้าคู่สุดท้ายแล้ว นี่ จากนี่ไปนี่ ไปหั้นกะสุดกันแล้วเนาะ เพราะว่าลาวไถอ้อมนาแล้ว ลาวจ่มให้อ้อมว่าอ้อมพากันเฮ็ดนาเล่นนั่น คือเล่นเฮียนน้อยว่าซั่น บ่เล่นเฮียนน้อยจั่งใด นามันหกเนาะพี่น้อง อันแต่กี้ก็ปล่อยให้ตั้งแต่น้องเฮ็ดแม่นบ่ล่ะ บัดนี้พ่อใหญ่หนงลาวเฮ็ดนา ลาวเฮ็ดอีหลีอหลอเด้ ลาวเฮ็ดแบบอย่างแป้น อย่างเกลี้ยง อย่างสะอาดตา อันนี้มีแต่หม่องหกๆ ลาวว่า พุ้นน่ะ แล้ว <laughs> ครึ้มๆ ดอกจ้ะ คือฝนสิตกนี่แหละ แต่ว่าฮ้อนฮ้อน บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศทางนาทามกับทางนาโคกบ่คือกันปานใดเด้ กับทางนาโคกนาท่งนี่เนาะจ้ะเนาะ นาอ้อมช้อยโชคดีอยู่หม่องว่าติดห้วยทั้งสองทาง อันนี้ห้วยใหญ่เนาะพี่น้อง แล้วทางทิศตะวันออกนั่น พู้นทางรถไถพู้น เป็นห้วยน้อยจ้ะ เวลาอันฝนบ่ตกก็สูบน้ำใส่ได้ จ้า เอาบรรยากาศทุ่งนามาฝากพี่น้อง พ่อใหญ่หนุ่มก็สิตัดหญ้า พุ้นน่ะ เมียได้เล่าเมีย <laughs> เล่าฮ้อนเล่าว่า ท้องเสียกับเปียก